ผู้หญิงที่รักผัวมาก จะมีลักษณะนิสัยแบบนี้ครับ ข้อที่หนึ่ง นิสัยร่าเริง เฮฮา บ้าบ้าบอบอ กวนนิดนิดทะลึ่งหน่อยหน่อย ข้อที่สอง อารมณ์ร้ายแต่จิตใจดี ปากแข็งใจอ่อน ขี้ใจน้อย และมักจะเสียน้ำตาให้กับเรื่องเล็กๆน้อยๆง่ายมาก ข้อที่สามครับ งี่เง่า เอาแต่ใจ จู้จี้ ขี้บ่น โดยเฉพาะกับคนที่เธอรัก ข้อที่สี่ครับ ขี้หึง หวาดระแวงและกลัวอยู่เสมอว่าจะเสียคนรักไป ข้อที่ห้า แคร์ความรู้สึกของคนอื่น จนบางที ลืมแคร์ความรู้สึกของตัวเอง สาวๆ มีข้อไหนบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะครับผม